เมืองพัทยาค่ะ ร่วมกับชมรม Classic Car Friends พัทยา เตรียมจัดงาน Classic Days Pattaya ครั้งที่ แปด ส่งเสริมการท่องเที่ยว อนุรักษ์รถโบราณ และหารายได้ช่วยการกุศลค่ะ ที่ศาลาว่าการเมืองพัทยานายกฤษณะบุญสวัสดิ์รองนายกเมืองพัทยา เป็นประธานการประชุมเตรียมความพร้อมการจัดงาน Classic Days Pattaya โดยมีนายโจเครม ผู้ก่อตั้งชมรม Classic Car Friends พัทยา พร้อมด้วยสมาชิกสภาเมืองพัทยา ผู้แทนจากมูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทย และหัวหน้าส่วนราชการที่เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุม โดยเมืองพัทยานั้นร่วมกับชมรม Classic Car Friends พัทยากำหนดจัดงาน Classic Days Pattaya ครั้งที่ แปด ระหว่างวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม ถึง หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ ลานจอดรถโรงแรมเอเชียพัทยา ถนนพระตำหนักซอย สี่ เพื่อส่งเสริมการอนุรักษ์รถคลาสสิก ยกระดับการท่องเที่ยว สร้างความหลากหลาย ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ กระตุ้นเศรษฐกิจด้านการท่องเที่ยว และนำรายได้ส่วนหนึ่งนั้นไปมอบให้องค์กรการกุศลในพื้นที่ โดยรูปแบบการจัดงานนะคะ วันที่ สามสิบเอ็ด มกราคม จะจัดแสดงรถคลาสสิกจากทั่วประเทศ ประมาณ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย คัน ตั้งแต่เวลา สิบ นาฬิกา และในช่วงเย็นค่ะ จะมีงานเลี้ยงการกุศลเพื่อนำรายได้มอบเป็นทุนการศึกษาให้แก่มูลนิธิ เอช เอช เอ็น เพื่อเด็กไทย ส่วนวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์นะคะ จะมีขบวนพาเหรดรถคลาสสิกประมาณ แปดสิบ คัน โดยขบวนนั้นจะเริ่มตั้งแต่โรงแรมเอเชียพัทยา ผ่านเขาพระตำหนัก ถนนสุขุมวิทสายสอง และถนนชายหาดพัทยา จากนั้นค่ะ ไปจอดแสดงบริเวณหน้าโรงแรมฮิลตัน เปิดโอกาสให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวได้มาร่วมชมรถคลาสสิกมาถ่ายภาพเป็นที่ระลึกนะคะโดยค่าเข้าชมงานนั้นมีค่าเข้านะคะ หนึ่งร้อย บาท แล้วก็จากสถิติที่ผ่านมามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติที่สนใจเข้าร่วมงานกว่า หกสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ